เนี่ยมาถึงปีใหม่อีกแล้ว ที่จริงคนไทยเราก็โชคดีก็ปีใหม่มีทั้งสี่ครั้ง นี่เป็นครั้งแรกสำหรับปีนี้ต่อไปก็จะมีตรุษจีนปีตรุษไทยมีสงกรานต์ แต่จุดที่สำคัญของแต่ละปีแต่ละปีเราก็มาฉลองว่าเราได้ครองมนุษย์สมบัติอีกปีหนึ่งนะ แล้วก็นึกถึงปีต่อไปที่เราจะครองต่อไปต่อไปอีกว่าสมบัติอันนี้เราที่เราครองมานี่ก็ได้ประโยชน์แค่ไหน จะได้ประโยชน์มากกว่านี้ได้ไหม ก็ความเป็นมนุษย์เขาไม่ได้ว่ากันที่ร่างกายก็ร่างกายของเรามันยังเริ่มแรกมันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอยู่ไปอยู่ไปมันก็ทรงตัวแล้วจากนั้นมันค่อยเสื่อมลงเสื่อมลง คุณค่าของมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่ร่างกายนะมันอยู่ที่ความดีที่เราสร้างขึ้นมา นั่นแหละตัวมนุษย์สมบัติที่แท้จริง เป็นการต่อสมบัติของเราให้มันเป็นมนุษย์สมบัติต่อไปแล้วก็มันอาจจะถึงสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติก็ได้ ด้วยที่ครองสมบัติอันนี้ท่านก็ให้ยกเจ็ดข้อให้พิจารณา สี่ข้อแรกก็เป็นชุดกันเดียวด้วยกัน ก็มีศรัทธา มีหิริมีโอตตัปปะและมีศีล สี่ข้อนี้ก็เกี่ยวกับ การกระทำของเราที่เราเห็นว่าที่เรา เกิดมามีชีวิตเป็นมนุษย์เนี่ย มันได้จากการกระทำที่ดีที่เราทำมาแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าให้มันเสื่อมจากนี้ไป เราต้องต้องรักษาศีลให้มันครบ แล้วก็พิจารณาดูศีลของของเรามันข้อไหนมันยังบกพร่องก็พยายามซ่อมแซมแก้ไขมันดีขึ้นเรียกว่าเจริญสมบัติของเรา ส่วนสิ่งอื่นที่เราคิดอยากจะ ล่วงเกินคนนั้นและเบียดเบียนตัวเองและเบียดเบียนคนอื่นทั้งกับว่ายกหิริกับโอตตัปปะขึ้นมาหิริก็ความละอายต่อบาป โอตตัปปะก็ความเกรงตัว เกรงกลัว ต่อบาปมีอะไรที่เราคิดไปแล้วรู้ตัวว่าจะทำไปแล้วมันไม่ดีไม่ควรเราก็รู้จักหักหักห้ามจิตใจของเราไว้ ไม่ให้ทำ อย่างน้อยมนุษย์สมบัติก็ไม่ตกต่ำ ที่ที่ที่จะให้มันเจริญยิ่งกว่านั้นขึ้นมาทั้งกับอีกอีกสามข้อก็หนึ่ง จะมีความรู้ฟังได้มากฟังธรรมะมาให้มาก ทุกวันนี้ก็ฟังอะไรอะไรก็ตามตามเน็ตตามอะไร มันก็อิเล็กเคขับไม่รู้หัวใจของเราจิตใจของเราสมองของเรามันเต็มไปอะไรก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าให้พยายามฟังธรรมะให้มากที่สุดใจของเราจะได้มีหลัก จะได้มีหลักพิจารณากันไหนๆอยู่ในอยู่ในแดนมิจฉาทิฏฐิ อันไหนที่ควรอะไรที่ไม่ควรเราก็ควรจะยึดไว้ ไม่เป็นไปตามกระแสของโลกเขา เราจะทำอย่างนี้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีความรู้จริงๆเพราะฉะนั้นเราก็พอฟังฟังเทศน์ฟังธรรมและอ่านหนังสือธรรมะ จะได้ความรู้ประดับตัวไม่ใช่ประดับเฉยๆเอามาใช้ จากนั้นเราก็มีจาคะ สิ่งใดที่พอจะเสียสละช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ยินดีเสียสละไป ก็อย่างที่ว่าความเป็นมนุษย์ของเราที่จะรักษามนุษย์สมบัติของเราไว้มันอยู่ที่การกระทำของเราไม่ได้อยู่ที่สิ่งของ อันไหนที่พอจะ แจก แจกจ่ายกันได้แล้วก็แจกจ่ายกันไปไม่ใช่เฉพาะสิ่งของด้วยแล้วก็มีเวลาที่พอจะช่วยเหลือกันแล้วก็ให้เวลา ให้ความรู้ให้อภัยซึ่งกันและกัน เป็นจาคะบารมีทางนั้น จากนั้นก็ปัญญา รู้จักแยกแยะอะไรควรไม่ควรอะไรดีไม่ดีอะไรที่สร้างให้มีทุกข์ขึ้นมาอะไรที่จะให้ปลดทุกข์ออกจากจิตใจของเรา เราใช้ความสังเกตความพิจารณาของเจ้าของ เราได้ความรู้จากธรรมะก็ให้มันแตกละเอียดจากนั้นไปก็ดู เวลาเราจะทำอะไรจะพูดอะไรจะคิดอะไรจะเป็นไปเพื่อความเจริญไหมเป็นไปเพื่อความสุขไหมก็ค่อยทำ ถ้ารู้ตัวว่ามันจะเบียดเบียนคน เบียดเบียนตนหรือเบียดเบียนผู้อื่นเราไม่ทำ จากนั้นก็พิจารณาผลที่ออกมา ถ้าได้ผลไม่เป็นตามที่คาดไว้ก็จำไว้จำไว้เราจะได้ความรู้ขึ้นมา เป็นความรู้ของเราโดยเฉพาะ นี่แหละเจ็ดข้อนี้เป็นหลักที่จะรักษามนุษย์สมบัติอย่างน้อยให้มันคงที่ อย่างดีให้มันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปให้เป็นสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติขึ้นมา เพราะสมบัติเหล่านี้มันอยู่เฉยๆมันก็จะค่อยเสื่อมไปเสื่อมไปนอกจากว่าเราก็มันประกอบมันรักษาซ่อมแซมดูแลไปเรื่อยๆ เรามีโอกาสที่จะลงเอาสมบัตินี้ลงทุนให้มันได้ สวรรค์สมบัตินิพพานนิพพานสมบัติให้ได้ นี่ชีวิตของเราจะได้เป็นกำไรขึ้นมา ไม่เสียทีที่เราเกิดมาแบบมนุษย์อยู่ทั้งทั้งป่านี้แล้ว ให้มันเจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไป สภาพจิตใจของเรามันไม่เหมือนของร่างกายร่างกายมันก็เจริญขึ้นมาสักพักนั้นก็เสื่อมไปแต่จิตใจของเรามันเจริญได้ทุกลมหายใจเข้าออกให้มันเจริญ ดีขึ้นดีขึ้นมากเข้ามากเข้า จนถึงที่สุดเลย นั่นนะเรียกว่าให้พรกับตัวเองแต่ละคนแต่ละคนมาวัดอยากจะได้พรปีใหม่ก็ให้พรให้สร้างแต่ความดี ให้มีจิตใจประกอบ แต่ เจตนาที่ดีที่เป็นกุศล เป็นไปเพื่อประโยชน์คนตนและเพื่อเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นด้วย เนี่ยพรดีที่สุดที่เราให้ตัวเองได้ทุกวันทุกวัน